แพรว
พี่ใหญ่
พี่ไม่รู้จะทำยังไงสงสารเหลือเกิน อย่าร้องไห้แบบนี้สิพี่ พี่ทำใจไม่ได้เช็ดน้ำตา
พี่ใหญ่อย่าเข้ามานะ ที่นี่คือห้องของแพรว ทำไมพี่ใหญ่ถึงเข้ามาได้ล่ะจ๊ะ
แพรว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่ พี่จะเข้าจะออกเวลาไหนมันก็เรื่องของพี่ และอีกอย่างหนึ่ง พี่รู้สึกสงสารแพรว แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร มีอยู่ทางเดียว ถ้าแพรวไม่อยากให้คนอื่น ต้องมาดูถูกแพรวแล้วเราก็ ตำแหน่งของพี่พระศรีสงครามยิ่งใหญ่นัก มาเป็นเมียพี่สิน้อง
พี่ใหญ่
เป็นเมียพระศรีสงคราม แล้วจะไม่มีใครดูถูกเจ้าแน่นอนพี่ให้สัญญา
พี่ใหญ่พูดอะไร
เอ้า
ถึงแม้ว่าแพลวจะเป็นคนใช้ แพลวจะต่ำสักสักเพียงใด แพลวก็ไม่ต้องการสิ่งที่พี่ใหญ่จะมอบให้หรอก นู่นประตูออกไปจากห้องแพลวเถอะจ้าแพลวขอร้องถ้าใครมาเห็นเข้าอ่ะ คนที่เสียหายก็คือแพลวนะจ๊ะ
แพรว
พี่ใหญ่
พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ตราบใดที่แพรวยังไม่เอ่ยปากรักพี่ พี่จะไม่ยอมไปไหนแพรว
ปล่อยแพลวเถอะนะ
แพรวอยากได้อะไรบอกพี่สิ
ฉันไม่ต้องการอะไร
แพรวอยากได้บ้านเดียวไหม พี่จะซื้อให้
โอ้
หน้าบ้านมีทะเลสาบ
แน่
ราคาหกเจ็ดล้านพี่จะซื้อให้
พ่อบุญทุ่ม
แพรว แพรวขับรถอะไรอยู่
โอ้โห
ฮอนด้าแจ๊สมันเก่า
แน่
คันมันเล็กสิบล้อวิ่งสวนมันก็ตกถนนแล้วเอาอย่างนี้สิน้องรถยุโรป
โอ้โห แน่
พี่จะซื้อ บี เอ็ม ให้
โอ้เธอบีเอ็ม
ป้ายแดง ซีรีส์เจ็ด
โอ้โห
แคมรี่ผ่อนหมดหรือยัง
ยัง ไม่เป็นไร พี่จะโดนยึดพี่ก็ยอมแต่ขอให้แพรวมีรถดีๆขับเป็นเมียพี่เถอะแพรว
ไม่เอา ไม่เอาฉันไม่อยากมีปัญหากับแม่พี่
โอ้โหแพลว
แพรว
แพลวพูดเรื่องจริงอีกแล้ว
ปล่อย ปล่อยแพลวแพลวขอร้อง
เป็นเมียพี่เถอะ เป็นเมียพี่เถอะ
ปล่อยแพลวไปสักคนเถอะ
เฮ้ยเป็นเมียพี่เถอะ
ปล่อยแพลวปล่อย
คนใหญ่นี่เผลอไม่ได้เนี่ย
ออกไป
จะยอมดีๆแล้วใช่ไหมออกกำลัง
เฮ้ย
ยังไงแพลวก็ไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ไหม มิวสิก
แน่
ตายแล้วลุงกับป้าไปไหนเนี่ย
โอ้คุณใหญ่นี่เผลอไม่ได้เชียวเนี่ย
อย่าเพิ่งรังเกียจพี่นพ ไม่อย่าเพิ่งรบ นี่นะ
บอกแล้วอย่าให้ฟื้นไข้
ปล่อยแพลวไปเถอะนะจ๊ะ
ฮะ
อย่าทำอะไรแพลวเลยแพลวกลัวแล้ว
แพรว พี่มึงสึกมาด้วย แพรว เป็นเมียพี่เถิด
ขำคิ้วพี่มากเลย
แกเคยเห็นช้างตกมันไหม
อย่ามองคิ้วพี่สิน้อง มองภาพ
ก็พาขำอยู่เลยเลยเนี่ย
มองภาพเวลาที่พี่ดูได้มั่งสิอย่าไปมองภาพตอนนี้แพรวเป็นเมียพี่เถิด
นางแต่งหน้าข้างหลังนึกว่าอีคิวซัง
โอ้โห คุณใหญ่เพิ่งศึกมาด้วยศึกมาวันแรกหัวมันแผลบเลยคุณใหญ่
หน้ายังไงอีคิวซังเลย
แม่ ลง ยูทูบ กูนึกว่าเจ้าอาวาสสินี่
แพรวจะให้พี่ถอดหัวไหม
ขอร้องเถอะ
นี่คนนี่ไม่กระสือถอดหัว
แค่นี้งานก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว
มึงต้องตะกุนไป
โอ้แพรวจ้ะ แพรวจ้า พี่ปรารถนา น้องแก้ว ถ้าน้องได้พี่ น้องไปเป็นผัว น้องไม่ ต้องกลัว คนแซว
นี่โอ้โห
กับแพลวนะ
โปรโมทน่าดูแม่ บอกแล้ว บอกเลยให้ฟื้นใคร ฟื้นมาละเฮ้ายิบหายเลย
ฟังนพรัตน์
เก็บกดนะเก็บกด
ไม้หอม
ไม่ไหว
โอ้โห แม่
โอ้ยให้คำอย่างเดียวเลย
เหมือนไก่พร้อมจะตีตลอดเวลา
ฟังนพรัตน์ ไม้หอม
แถวรอดยาก
มาเกลี้ยกล่อม บ้ากาม ยายมีนิสัย แล้วซ้ำถึงมา พูดพำกับแพรว
แล้ว
ไม่อยากได้พี่ มาเป็นผัว เพราะแพรวกลัว อดตาย
แน่
อดตายแน่ๆเลย ทุกวันนี้ก็จะอดตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่อดไม่อด
ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
นี่พี่นบนะกูอดตายเหรอ
ไม่ต้องอดไม่ต้องอด
แล้ว
อย่าเข้ามา
ถ้าน้องได้พี่เป็นผัว
เป็นไง
พี่จะไม่ให้แพรวทำอะไรเลย
โอ้โห
แล้วพี่ก็ไม่ทำอะไรเลย
อยู่สบาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูสิว่าเราสองคนจะเอาอะไรกินกัน
ฮะถูก
อะไรก็ไม่รู้
กินมาม่ากับปลากระป๋องนะถุงยางชีพยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่อยากได้พี่ มาเป็นผัว เพราะแพรวกลวงอดตาย เคยมีผู้หญิง โชคร้าย โดนหลายราย มาแล้ว
มาเถอะพี่ทนไม่ไหวแล้ว
จะทำอะไรเนี่ยพี่ใหญ่
คุณใหญ่
เป็นเมียพี่เถอะพี่ขอร้องพี่ไม่ไหวจริงๆแพรว
โอ้โห
เป็นเมียพี่เถอะ
ทำไมคุณใหญ่เป็นอย่างนี้เนี่ย
ออกไปจากห้องแพรเถอะนะ
พี่ไม่ไป
ไม่เห็นหน้าตาไม่เชื่อ
ยังไงพี่ก็ไม่ไป ใคร เสียงใคร
แก ไปหิวไป
ชั่วโมงนี้จำหน้าใครไม่ได้จะส่งเสียงนะ
ไปไปหิวส่งเดชเดี๋ยวก็เดินดึงเลยโอ้โหแน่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 
โอ้โห เมื่อกี้ยังนั่งหาวอยู่เลยหกโมงบอกง่วงแล้ว
ไอ้โต้งไอ้โต้งไอ้โต้ง
แพรวมาเถอะ
เที่ยวบอกรัก ยิงไป ตลอดระวัง ไม่จอด กอดเจ้า พี่ใหญ่อย่าทำกับแพรแบบนี้เลยนะจ๊ะ แพรไม่ได้รักพี่ใหญ่และแพรก็ไม่ต้องการอะไรด้วย
น้องอยากจะได้อะไร จะหาไปให้ ทูลหัว
โอ้โหมีเล่นเสียงด้วย ถ้าเล่นเสียงเนี่ยรอดยากแล้วล่ะแพ้เอ๋ย
เครียดว่ะ
แพรว
บุญทุ่มบุญทุ่ม
เป็นเมียพี่เถิด
พี่เป็นหนักแล้วเนี่ยปีเนี้ย
พี่ขอร้อง ฮะ
พี่เป็นหนักแล้วนะเนี่ย พี่ไหวเปล่า
แน่
โชว์พลังอีกแล้วโชว์พลังอีกแล้ว ไม่เกินสองทีได้แค่สองที
ไหวใช่ไหม ไหวใช่ไหมเอาร้องมา ดูแค่นี้หอบเลย
คุณใหญ่เอาจริงไหมเฮ้ย
ถ้าน้องได้พี่ น้องไปเป็นผัว
อย่าเข้ามานะ
จะซื้อรถทัวร์ สองแถว รับรองประวัติ น้องไม่เสีย
ปล่อยแพรว
ถ้ามาเป็นเมีย นพรัตน์ พี่จะไปสร้าง บ้านต่างจังหวัด ให้ใหญ่กว่าวัด สวนแก้ว
โอ้โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคุณใหญ่
แพรไม่ต้องการหรอกจ้ะ
ทำไม
ปล่อยแพรไปเถอะ
สร้างบ้าน
แพรไม่ได้รักพี่
ใหญ่วัดสวนแก้วอยู่เนี่ย
พี่อย่าทำอะไรแพรเลยนะ
แพรว
พี่
พี่ทนไม่ไหวจริงๆไม่มีใครอยู่เป็นเมียพี่เถิดแพรว
ปล่อยแพรเถอะแพรไม่ต้องการแพรไม่ได้รักพี่พี่ได้ยินไหมว่าแพรไม่ได้รัก
พี่เปรียบมันแมวขโมย ที่หิวโหย ปลายาง ทุกวันคืน ฝันค้าง พี่รักนาง แน่แนว คืนนี้แม่หล่อน ต้องนอนสะดุ้ง ตกอยู่ในอุ้ง มือแมว
พี่ใหญ่อย่าทำอะไรแพรเลยนะจ๊ะแพรขอร้อง
แพรว เป็นเมียพี่เถิด
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยแพรหน่อย
อยากจะ อยากจะช่วยช่วยไม่ได้ ของดีๆมีให้ดู นี่ถอดเข็มขัดแล้วคุณอยากจะทำอะไรปะเนี่ย ทำไมเห็นในตาไม่เชื่อจริงๆว่าภาษีสงครามตำแหน่งมันโอ้โหคุณใหญ่ว้าวโอ้แย่โอ้แย่ โนโน เฮ้ยคุณใหญ่ เฮ้ย เฮ้ยฝากฝากฝากด้วยฝากด้วยคุณใหญ่ คุณใหญ่จริงเหรอหลังหักนะคุณใหญ่ เนี่ย อ่าโอ้โห เดือดร้อนอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพี่ เขาแรงดีพี่เขาไหว อย่าให้ตกนะ ไปแล้วนะช่วยด้วย โอ้โหอายเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ไม่ไหวหรือว่าหนูหนักเนี่ย
เฮ้ย ดูดูภายนอกก็ไม่น่าจะหนักมันหนักอะไรนักหนาวเนี่ย
พูดยังไง
ใส่ชุดคิดตันเยอะเกินไปเปล่า แล้วกูไม่เกี่ยวอะไรเขาด้วยเนี่ยอ้าว โอ้ไหวไหมเนี่ยคุณใหญ่ โอ้คุณใหญ่ไม่รอด